อ๋อไข่ลายอันนี้ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามและรับชม มื้อนี้บ่าวผางก็สิได้ ออกสวนนะ ออกสวนลกมันต้น สามมื้อแล้วลกมันต้นแต่ มานำกันอยู่หลายคนนะ มากับครอบครัวบ่าวผางแล้วก็เอื้อยเล่น อ้ายบ่าวผางอีก หลายคนอยู่ แถว สวนมันต้นเขาเจ้านะ กับดักก็มีอยู่ สิบเอ็ดหลังแต่บ่ฮู้สิมานหรือบ่นะ เอ้าจั่งใดก็ที่จั่งใดก็ติดตามนำกัน ว่าสิมานหรือบ่กับดักนะ หลายคนนะ มีเอื้อยเล่นนำ
สบายดี สบายดีดู สบายดี มันคำสบายดีดู สบายดี เอ
โอ้
อเป็นเด้อมันคำสบายดีเด้อ
เป็นเนาะ ขี้ไห้นี่ ไห้เก่งอีหลี ไปสิพยายามกลับก่อนสักบ่ได้ยามกลับ ฮะ
สบายดีเอ้ยในลูก
ยาแล้ว บ่ไปไปคนเดียวก็ได้ กับตัวแรกบ่ถูกซ้ำ รุ่นหลังต่อไปอีก มันนี่ก็บ่ถูกนะ โอ้วันนี้ถึกแล้ว ถึกแล้ววันนี้นี่ โอ้ ถึกหนูน้อยนี่ โอ้โห หมดเต็มเลยนี่ ยามแล้วสามลัง สี่กับตัวนี้ หากระไดหนูตัวเดียวนะ เอารุ่นต่อไปอีก โอ้วันนี้ก็ถึกนะ นี่ ถึก มันกินนี่ไม่ไหม้ให้โลดนี่ นี่ ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก ตัวนี้น้อย ได้ สองโตแล้ว กับ ห้า ลังได้สองโตไปรุ่นนี้ มันมีบ่ลันสิ ยาม วันนี้นะเก้าหลังยัง สามหลัง แต่ก็เขาใส่แถวสวนบ่พางอีกสามหลัง หนูก็ได้อยู่ สองโตนะหนูหนูน้อย ช่วงนี้นะใส่กับกะบ่อยากมานปานใด ว่าสิออกป่าแต่ออกบ่ได้ลมมันแรงอีหลี นั่นอยู่บ้านนั่น แต่ก็ยังแรงส่ำนี้อยู่เสแรงกว่านี้อีก ก็เลยบ่กล้าเข้าป่านะ โอ้ถึกแล้ว นี่ ถึกอยู่ได้นี่ นี่ ได้สามโตแล้ว โอ้ย รุ่นนี้ โอ้ย หมดแดง ใส่ แคมหน้านะอยู่ลุ่มเป็นนาของบ่าวผางเลย เขาใส่ใส่ถึง นี่บ่ถึกอยู่เด้อ หลังที่สอง กับสุดท้ายกับบ่มานนะ เอ้า กับสิบเอ็ดหลังได้หนูสามโต หนูน้อย เอา โอ้ย Come here. Come here.
เรือ
เกินการ เออ
เลยก่อน ไหนก็ไอ้กิน
หลังจากกินข้าว ອີ່ມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາກໍຊິເອົາມັນຂຶ້ນລົດ ມື້ອື່ນຫຼືວ່າມື້ຮືຊິຂາຍນະ.
เด้อเอา เป่าก็หีบ หีบกับ
สองโมงเฮาก็สิพักผ่อน กินข้าวก่อนอยากข้าว ลกมันก็ประมาณหนึ่งโมง ก็สิแล้วแต่บ่ไหวอยากข้าว ปันกินข้าวจั่งเฮ็ดใหม่นะ มื้อนี้คือว่าแล้ว ลกก็ห้ามื้อกับหกวัน ลกก็หลายคนประมาณแปดคนนี่แหละ เอ้า สิไปหากินก่อน ไป แย่ไข่มดแดง เพราะว่ามื้อเช้านี้เราก็บ่ได้ใส่กับดักใส่แต่มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ก็ได้หนูสามตัว แต่เช้ามื้อนี้บ่ใส่ก็เลยบ่มีแนวกินนะ เราหาแย่ไข่มดแดงก่อน ไป ทางนี้นำ ทางที่หนึ่ง ไข่บ่หลายทางนี้เราก็สิเอานะ โอ้ย ไข่บ่หลายนะ เฮาก็สิไปเฮ็ดทาง หังที่สอง ที่สามบนนี้ หังบนนี้ก็ใหญ่เติบอยู่เลยนี่
Chưa giờ bằng cái này ở tầm
บ่พางก็สิตัดนี่
นะ จะ tầm cái hả?
ตัดต้นมันเลย สิขึ้นไปเอาอยู่เทิงก็ยานมันหัก ไม้นี่นะหักง่ายเลย เลยบ่กล้าขึ้น ก็โตมันหนัก จ้ะ ทางที่สองก็ใหญ่อยู่เลย โอ้หนักอยู่เลย ข้างใน ไข่ก็ต้องมีนะไข่นี่ เอาพางจับมันหนัก บนนั้นทางหนึ่ง อ๋อไข่ลายอันนี้ อ่านี่ อ๋อ ไข่กับบัวลายนะ ทางที่สามอีกบ่นี่ โอ้ย โอ้ ไข่ใหญ่เนี่ยนี่ โอ้โห โอ้ ไปครับครับครับ นั่ง ก้อยไข่มันแดง มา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  กินข้าวอีก
อืมก็ตุกลางกัน โจ้จ้า
เอากาลกันนะตัวน้องค่ะ
Ăn tao năm
มามา
มัน
เมื่อ
สิบสองมาเลย
กินไป การกันละก็จะ
น่ะสิบสองนั่นมาสิบสองสิบสอง อืม ฮ่า
หลังจากกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเฮ็ดเวียกต่อนะ เอาลำมันต้นกับมันต้น เอาขึ้นรถไถแล้วก็สิกองไว้บนนี้มื้ออื่นเขาเจ้ามาเอานะมื้อนี้เขาเจ้าบ่ว่าง ก็เลยกองไว้นะ ดู
ก็เพิ่มปรักคือตรงตัวยอดที่กระดาษ
เรือแสนปลาย
ว่าเอ้ยมีมันพวกไง เอ้ย เอ้ย
อันตัวปลาคือทำคือเกาะเก
ไปเป็นเรื่องกัน
บัวกับลูกร้อนเนี่ยค่ะ
เราทางลูกยินด้วย ทางลูกนางก็วิ่งตรง
ไปนะไม่ฉันครับ
นางก็ตึงตึงดีใหญ่ ไปตึงชีตมวก
ตอนนี้นะเบิดเรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บ เครื่องเก็บของสิเดินทางเมื่อบ้าน ตอนนี้นะสี่โมงครึ่งแล้วใกล้สิฮอดห้าโมง เราก็สิเก็บเครื่อง เมื่ออาบน้ำอาบในอยู่เฮือนนะ เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก่อนอื่นก็ต้องขอบใจพ่อแม่พี่น้อง ติดตามและให้กำลังใจคลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย.